สอบถามครับวิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะต่างกันอย่างไรครับอาจารย์มาเลยคำถามแรกครับ
อันนี้เป็นสำนวนแปล อันนี้เป็นภาษาบาลี
อ่า ครับ
วิมุตติแปลว่าสงบแปลว่าสุข และมีได้ทุกๆระดับนับตั้งแต่ระดับสมาธิ นะครับที่หนึ่ง
ครับ
ก็ปฐมฌานก็เรียกวิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย
อืม
ทุติยฌานก็วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย
อืม
ตติยฌานจตุตถฌานไล่ไปจนถึง อากาสานัญจายตนะ นะครับวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะแต่ละระดับสมาธินี้ถูกกำหนดเป็นวิมุตติทั้งนั้นก็คือมีความสุขมีสงบแล้วก็ระงับ นะครับ การที่สำนวนแปลเขียนว่าวิมุตติไม่กลับกำเริบอันนี้เป็นการดึงเอาคำ ภาษาบาลีมาแปลว่าไปตามตรงแล้วจริงๆมันต้องเป็นไงไม่กำเริบโหยหาวิมุตติ <laughs> แต่ว่ากลับกันเห็นไหมนี่คือสำนวนแปลถึงโอกาสเรียนทุกท่านว่าเราไม่เสียเวลากับการดึงเอาพยัญชนะมาทุ่มเถียงกัน
ครับ
ถ้าวิมุตติไม่กลับกำเริบเราแปลใหม่เป็นไม่กำเริบในการโหยหาหาวิมุตติเนี่ยมันจะแจ่มเลยว่า เพราะอะไรที่ว่าไม่โหยหาวิมุตติ ในแต่ละระดับสมาธิเนี่ยก็แสดงว่าตัวท่านเนี่ยย่อมรู้ด้วยปัจจตังตัวท่านเองว่าท่านกำลังไม่สงบนั่นแหละคือมีนิวรณ์ห้าอยู่มีกามวิตกบ้างพยาบาทบ้างคือพยาปาทะวิตกบ้าง มีง่วงบ้างมี ฟุ้งเห็นไหมแล้วก็มีสงสัยลังเลอันเนี้ย ท่านจะ กำเริบหาวิมุตติเพื่อให้มันดับนิวรณ์เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยวิมุตติส่วนวิมุตติญาณทัศนะเนี่ย ก็น่าที่จะเป็น อธิพจน์คำว่าอธิพจน์นี่ก็คือหมายความว่า เป็นพจน์พจนะก็คือคำที่ตรัสบัญญัติไว้เนี่ยนะครับออกมาได้หลากหลายอธิก็แปลว่ายิ่งแปลว่ามากเห็นไหมเพราะฉะนั้นอธิพจน์ก็คือคำที่มีความหมายหลากหลายมาก ก็เป็นส่วนหนึ่งของอธิพจน์ของอรหันต์นั่นเองวิมุตติญาณทัศนะกับวิมุตติเนี่ย ว่าไปตามตรงแล้วจะว่าเกี่ยวก็เกี่ยวจะว่าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวที่ว่าไม่เกี่ยวก็คือถ้าระดับสมาธิอย่างเดียวที่ ภูตสัตว์นะครับปรารภมรรคเนี่ย ก็คือ ได้ระดับสมาธิต่างๆชั้นที่1จนถึงชั้นที่9เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีวิปัสสนาก็จะได้แต่เจโตวิมุตติก็อย่างที่เราคุยกันอยู่แล้วว่าละราคะได้เท่านั้นเอง
ครับ
ละราคะได้เนี่ยก็แน่นอนก็เกิดวิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยคือสงบนั่นแหละระงับนั่นแหละระงับอะไรก็ระงับนิวรณ์ห้าในปฐมฌาน
ครับ
ระงับวิตกวิจารเห็นไหมในฌานสองระงับปิติในฌานสามระงับสุข เห็นไหมไม่ใช้กิริยารู้ไปตั้งรู้ในลมหายใจเข้าออกเป็นฌานสี่ เกิดเป็นอุเบกขาเวทนาขึ้นอย่างนี้เรียกว่าวิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย แต่ถ้าเป็นวิมุตติญาณทัศนะแปลว่าเป็นผู้ที่ แจ้งในนิโรธเป็นครั้งสุดท้ายนิโรธอะไรล่ะครับครั้งสุดท้ายกับนิโรธมีห้าคือนิโรธในรูปนะครับ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานคือรูปขันธ์นะครับขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานในเวทนานี่ก็เป็นนิโรธคือนิโรธจากหรือดับจากกิริยารู้ที่ไม่รู้ไม่ไปตั้งรู้ใน เวทนา ลำดับที่สามก็คือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานในสัญญาก็แปลว่าไม่ คือเบื่อจนถึงที่สุดแล้วกับการใช้กิริยารู้ไปตั้งรู้ใน สัญญาขันธ์เนี่ยครับ ลำดับที่สี่ก็คือสังขารขันธ์เป็นอันว่าอุปทานที่จะตั้งอยู่ในกายสังขารบ้างวจีสังขารบ้างจิตตสังขารบ้างเบื่อจนถึงที่สุดแล้วก็เลยนิโรธกิริยารู้ไม่ยอมใช้กิริยารู้ไปตั้งรู้อยู่ในสังขารขันธ์ดังกล่าวอันมีกายสังขารบ้างวจีสังขารจิตตสังขารบ้าง ลำดับสุดท้ายเนี่ยแหละครับ เป็นการแจ้งในนิโรธเป็นครั้งสุดท้าย ของวิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง คืออะไรครับคือพรากแล้วซึ่งวิญญาณอุปทานในขันธ์อันเป็นตั้งแห่งวิญญาณ นั่นหมายความว่าไงเห็นแล้วว่าวิญญาณไม่ใช่ของตัวภูตสัตว์และภูตสัตว์ก็เบื่อจนถึงที่สุดแล้วในวิญญาณขันธ์ดังนั้นก็เลยเป็นไงครับวิราคะธรรมที่กำกับวิญญาณขันธ์ในมุมของภูตสัตว์ครั้งสุดท้ายเนี่ยรู้แล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภูตสัตว์นั้นวิญญาณขันธ์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลงอย่างไร้สาระนะก็ตรัสอุปมาไว้แล้วคือกาบกล้วยใบกล้วยที่แหวกไปเรื่อยๆแล้วหาแก่นไม่ได้เลยไม่มีสาระและแก่นสารเลยเมื่อไม่มีสาระและแก่นสารเนี่ยจากเปลือกมากระพี้เนี่ยเปลือกกระพี้ลำต้นต่างๆมาจนถึงแก่นกลางกลางก็ไม่มีเนี่ยวิญญาณแฉกเชกเช่นฉันนั้น อย่างเนี้ยก็ต้องเบื่อแล้วเห็นแล้วว่าวิญญาณมันก็เชื่อถือไม่ได้เพราะพาไปปรุงแต่งอยู่ในนามรูปตลอดอย่างเงี้ย วิมุตติญาณทัศนะก็ปรากฏเพราะอะไรแจ้งในนิโรธเป็นครั้งสุดท้ายคือนิโรธจาก วิญญาณขันธ์ด้วยพระสูตรอวิชชาสัมผัสฉบับหลวงเล่มที่17หน้าที่91นะดังนั้นเนี่ยอุปทานขันธ์ก็ขาดลงอวิชชาสัมผัสก็ขาดลงไม่เห็นวิญญาณในตนไม่เห็นตนในวิญญาณไม่เห็นวิญญาณโดยตนไม่เห็นตนโดยวิญญาณด้วยอาการดังนี้แหละครับอาจารย์เบนครับ
อย่า ครับ นะครับวิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะนะในมุมที่ท่านอาจารย์ปุ้ยอธิบายนะครับ